บายดีวันเสาร์พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดโลเนาะ เฮ็ดข้าวห่อแซลมอนเนาะพี่น้อง อืม บาดนี้เอาตัด ตัด ตัดอีกแล้ว มีแต่ตัดนะ อี พี นี้พี่น้องเอ้ย ตัดภาพมา เฮาก็สิเฮ็ดมากีแซลมอนอีกบาดนี้ เออนี่มากีแซลมอนเนาะ เมื่อกี้นี่เป็นข้าวห่อแซลมอนเนาะพี่น้อง อืมข้อยก็ลืมบอกเนาะพี่น้อง เส้นหนึ่งเฮาก็ตัดอยู่แปดชิ้นเนาะพี่น้อง มื้อนี้แม่บ้านเฮาหยุดเนาะ เฮาก็ได้ได้อยู่ครัวฮ้อนผู้เดียวเนาะพี่น้อง เฮาก็เอามากีมาคลุกไข่กุ้งเนาะพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดแล้วเฮาก็โลบัดนี้ <laughs> พากผิดพากถูกพากบ่ทันพี่น้องเอ้ยฮะกำลังกินข้าวแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันเผ็ดนี่เฮาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเฮาก็ต่อมาเฮาก็สิมาเฮ็ดเฮาก็สิเฮ็ดแซลมอนโรลเนาะพี่น้องเอาไปใส่ไข่กุ้ง ใส่ไข่กุ้งบัดนี้เฮามาต้มหัวปลาพี่น้องเฮาปรุงหยังเรียบร้อยแล้วเฮาเทหัวปลาลงไปเฮาก็จะมาทอดกีบปลาต่อบัดนี้เฮาก็เอาปลาเอาหยังมาใส่แซลมอนเนาะตัดปลาแซลมอนเรียบร้อยเฮาก็ตัดผ่ามาเวลาเฮาตัดแล้วเนาะพี่น้องเฮาเอาไปให้ข้างหน้าบัดนี้เฮามาทักตักข้าวสิเฮ็ดข้าวผัดแซลมอนเนาะพี่น้องบัดนี้เฮาก็ตัดผ่ามาเวลาเฮาเฮ็ดแซนด์วิชแซลมอนเนาะพี่น้องบัดนี้เฮาก็ตัดผ่ามาเวลาเฮาเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้อง อี พี นี้มีแต่ตัดภาพกับตัดภาพมีแต่ตัดอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> พากนำบ่ทันเอาบ๊ายบายพี่น้อง
พี่ว่างๆไปก็ไปซื้อกระดานนะพี่ด้วย กระดานสักสิบห้าเมตรอะ
มาวางนะ
แล้ววางแล้วพี่ก็ลองเปิดข่าว
นี่พี่น้องนี่ อันนี้คือกุหลาบเนาะแซลมอนกุหลาบพี่น้อง อันนี้คือหน้าตาคนเฮ็ดเนาะ เอ้าคนเฮ็ด
สวัสดีครับ ฝากร้านด้วยครับ
<laughs> ฝากร้านนี่เด้อฝากร้านนี้ใช่
ร้านอะไรครับ ดับยูดีสแควร์
เออเจโด นี่ คือหน้าตาแซลมอน
ฝากฝากติดตามเลยนะครับ
อันนี้ก็บ่บ่แพงนะพี่น้องเอ้ยราคาสี่ร้อย สี่ร้อยบาทเอง แซลมอนสดๆเลยนี่ สั่งไปฝากผู้แสบผู้สาวได้เลย
วันเกิดวันเกิดด้วยครับเด้อวันเกิดสั่งได้
เอาให้เอาให้ดอกหนึงเนาะแล้วก็จ้อยทีนี้ <laughs> อันนี้ก็ตัดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดปลาปั่นอันนี้คือปลาสดเนาะอันนี้คือปลาเบิ้ลพี่น้อง ตัดแล้วเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ตัดซาซิมิพี่น้องเอ้ย สดๆเลยมื้อนี้ ปลามาสดๆซุมื้อเลยเด้อพี่น้อง ไปบัดนี้ไปตัดซาซิมิต่อ อันนี้เก็บไว้ให้ตัวปลาเพิ่นปั่น เอาฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย